เรากำลังมาปล่อยปลานะคะดีดกิโลคะปล่อยปลา8กิโล8กิโลเหมือนทำอะไรกันเขาคว้าไรนั้น ตายแล้วเหรอคะไม่ยังไม่ตายไปลูกไปไปไปเลยลูกหันหน้ามาหน่อยค่ะเลยลูกไปเลยครอบครัวสุขสันต์มากค่ะเอาเอาอันนี้เกี่ยรเขาไปหน่อยเดี๋ยวโทษนะคะดันนอนเอาหน่อยระวังคนดัน่วงนะ ไปแล้วนะไปไลไปแล้วอ่ะอนุโมทนาบุญยนนคะโอ้ยตัวนี้แข็งแรงมากเลยอ่ะแล้วมันมีความสูงมากเลยนี่นะไอ้วงนี้ทำไมมันเงียบไปไหนกันหมดเลยเงียบไปไหนเงียบนะอยู่ปลาใสใส